จะวางไว้ตรงเนี้ยวันนี้เป็นวันโกนฮะและจะเอากล้อง GoPro จับ ดูซิว่าไอ้เครื่องรางเหล่านี้ที่เขาโชว์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรบ้างหรือเปล่าลุ้นกัน อะไรจะเกิดขึ้น
คำเตือน คลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า 18 ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู เนื้อหาในคลิปนี้มีได้ด่าทอส่อเสียดเหยียดหยามประชดประชันบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแค่การนำเสนอให้คนที่มีความตกทุกข์ได้ยากได้รู้เท่าเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพ ถ้าทำให้ใครไม่พอใจ ก็ขออภัยมาด้วยละกัน รู้เรื่องกระเบื้องเล่า
คลิปนี้นะฮะผมจะเอาเครื่องรางสายดำที่คนที่เดือดร้อนมาหาผมเนี่ยแล้วไปหลงกับเครื่องรางเหล่านี้ผมจะวางไว้ตรงนี้วันนี้เป็นวันโกนฮะพรุ่งนี้วันพระและจะเอากล้อง GoPro จับดูซิว่าไอ้เครื่องรางเหล่านี้ที่เขาโชว์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรบ้างหรือเปล่าถามว่าเครื่องรางมีเยอะไหมเยอะแม้กระทั่งตัวนี้ฮะใบรักเนี่ยเห็นไหมทำให้คนรักกันดูฮะมีหมดฮะมีชื่อนามสกุลผู้หญิงด้วยอันนี้น่าจะเป็นฝีมือผู้ชายทำนี่หุ่นปั้นนะฮะทำให้เลิกน้ำมันพาย ดอกทองตะกรุดผ้าห่อศพได้มัตตสังเห็นไหมฮะแล้วก็ฟันคนตายและอีกหลายอย่างที่อยู่บนโต๊ะเนี้ยแต่ผมบอกก่อนนะว่าเครื่องรางเหล่านี้มันมีการโพสต์ขายตามเพจที่รับทำเสน่ห์ทำคุณไสยหลายคนไปเช่ามาสุดท้ายพูดเลยว่า 100% ถูกหลอกบางคนสิ้นเนื้อประดาตัวอย่างไอ้พวกเนี้ยที่มันบอกว่าทำให้รักในเพจแต่ละเพจเนี่ย3 วัน 7 วันจะกลับมาเนี่ยผมบอกว่ามันตอแหลอย่าไปเชื่อครับดูคลิปนี้แล้วต้องมีสติเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องดูฮะมันจะมีแสงอะไรออกมาไหมและให้ทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จะได้รู้จะได้หูตาสว่างจะไม่ต้องไปเชื่อของเหล่านี้ว่ามันหลอกยังไงอย่างตัวเนี้ยมันทำให้เลิกดูฮะเมียน้อยทำเห็นไหม อันนี้คือผู้ชายตัวนี้คือผู้หญิงหันหลังชนกันและฝีมือคนทำก็คือพระสงฆ์เรานี่แหละครับไม่ใช่ใครเลยเขาเรียกว่าพระนอกรีตอย่างเนี้ยทำให้รักเนี่ยเลิกกันและทำให้รักกันเดี๋ยวก็รู้ครับว่ามันจะเกิดอะไรหรือเปล่าแต่ผมบอกนะครับว่ามีอีกเยอะมากกว่านี้แต่วันนี้เอามาส่วนเท่านี้อยากรู้เหลือเกินว่าพอตั้งแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ผมย้ำของพวกนี้หลอกลวงคนราคาอาจจะแพงอีกอย่างหนึ่งอย่าตกใจนะบางคนเข้าไปในเพจทำให้คนรักคนหลงเนี่ยแล้วจะมีพวกหน้าม้าเนี่ยไปคอมเมนต์อาจารย์หนูเพิ่งไปทำมาปรากฏว่าสามีหนูกลับมาแล้วผัวหนูกลับมาแล้วอันนั้นคือหน้าม้านะครับอย่าเชื่อครับนั่นมันหลอกเรานะครับทำให้คนกลับมาเนี่ยง่ายนิดเดียวครับลองถูกหวยรางวัลที่1สิครับหรือขายที่ติดชายทะเลสักแปลงเดียวฮะผมเชื่อว่ามันรีบกลับมาก่อนมันโอนตังค์ด้วยครับมีเงินมันกลับมาแน่มีทองมันก็ยิ่งรีบกลับแต่ไม่มีเงินไม่มีทองมันไปจากเราแน่นอนฝากไว้ให้คิดนะครับลุ้นกัน อะไรจะเกิดขึ้น